สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับแม่กิ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยแม่กิ่งก็มีอะไรดีๆมาแนะนำเหมือนเดิมเลยนะ คือโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบใช้เครื่องฟอกอากาศอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วบังเอิญนะคะไปเจอแผ่นกรองตัวหนึ่งนะคะทุกคน คือมันโอเคมากๆเลยค่ะ คือสำหรับกิ่งเนี่ยมีลูกเล็กเนาะ อย่างน้องมิลินเนี่ยเราค่อนข้างจะเป็นห่วงนะคะ ไม่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็จะมีทั้งไวรัสทั้งโควิดแล้วก็เชื้อแบคทีเรียต่างๆเนาะ กิ่งก็เลยค่อนข้างจะใส่ใจ เรื่องเครื่องฟอกอากาศและเรื่องอากาศในบ้านมากๆเลยค่ะ ได้มาเจอตัวแผ่นกรองอากาศฆ่าเชื้อไวรัสค่ะ ของ ซีทัชแอร์นั่นเองค่ะทุกคน ตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ติดตั้งง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ติดตั้งด้วยตัวเองได้ด้วยนะ แม่ๆอย่างเราเนี่ยก็ติดตั้งได้ไม่ต้องง้อช่างเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะ ว่าจะติดตั้งง่ายยังไง ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นแผ่นกรองนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะเครื่องฟอกอากาศก่อนดีกว่าเนาะ หลังจากเราทำความสะอาดแผ่นกรองเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา แปะตัว Magic Tape นั่นเองค่ะ นั่นก็คือตัวนี้นะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแปะแผ่นกรองนะคะ แผ่นนี้นะ หลังจากแปะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใช้ตัว แผ่นกรองอันนี้นะคะ ซึ่งเราก็วัดขนาดให้พอดีนะคะ ตัวแผ่นกรองนะ เราก็แปะลงไปได้เลยค่ะ ขั้นต่อไปนะคะ กิ่งก็จะนำแผงกรองนะ ที่เราติดตั้งแผ่นกรองของซีทัชเนี่ยนะคะ ไปติดตั้งกับในเครื่องฟอกอากาศเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแผ่นฆ่าเชื้อแล้วก็ดับกลิ่นนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ เราจะลอกแล้วก็ติดตั้งด้านหน้าของเครื่องฟอกอากาศนั่นเองค่ะ
ฆ่าเชื้อแบคทีเรียภายใน 5 นาที มากกว่า 99.9% เลยค่ะ
ตัวสติกเกอร์นั่นเองนะคะ สติกเกอร์ตัวนี้ค่ะ เขาจะให้เราเนี่ยเขียนอายุการใช้งานลงไปนะคะ ซึ่งดีมากๆเลยค่ะ ปกติแผ่นกรองนะคะ จะมีอายุการใช้งาน6เดือนใช่ไหมคะ เราก็จะดูจากตัวสติกเกอร์นี้ได้เนาะ ถ้าครบ6เดือนแล้วเราจะได้เปลี่ยนแผ่นใหม่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเขียนวันที่แล้วก็แปะกันเลยแล้วกันนะคะ นี่นะคะนำมาติดด้านข้างของตัวเครื่องฟอกอากาศได้เลยนะคะ เห็นไหมล่ะคะเพื่อนๆว่าวิธีการติดตั้งเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ แม่ๆที่มีลูกเล็กอย่างเราเนี่ย สบายหายห่วงเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องดูกันดีกว่านะคะ
ซึ่งตัวนี้นะคะปลอดภัยต่อเด็กด้วยนะทำให้กิ่งมั่นใจที่จะใช้ซีทัชเลยค่ะ เพราะว่าปลอดภัยต่อลูกและคนในครอบครัวอย่างแน่นอนค่ะ